กราบสวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังลุงโตพระเครื่องครับ วันนี้ลุงโตก็มีพระมาให้ชมสี่องค์นะครับเพื่อนๆเป็นเนื้อทองฝาบาททั้งหมดเลยนะครับ ช่วงนี้ถ้าใครติดตามข่าวสารจาก กลุ่ม ทางโซเชียล เน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ พระหลวงปู่ก็มีประสบการณ์เรื่องความแคล้วคลาดปลอดภัยนี่เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดก็มี ลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับประสบอุบัติเหตุนะครับ เรียกว่ารถชนเสาไฟฟ้า ยับเยินมากเลยนะครับ ในคอก็มีเหรียญมั่งมีสีสุขนะครับเนื้อทองแดงรมดำ เรียกว่าบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นความแคล้วคลาดปลอดภัยอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับเพื่อนๆสามารถติดตาม ได้ ตามกลุ่มต่างๆนะครับหรือลูกศิษย์ลูกหาก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์นะครับเราก็ มีโอกาสก็หาพระเครื่องหลวงปู่ติดตัวไว้สักองค์นะครับวันนี้ก็ชมเลยนะครับ ลุงโตก็มีเหรียญ ยังราคาเดิมนะครับเพื่อนๆ ยันสวนเก้าเก้าเนื้อทองฝาบาทนะครับ ก็จะเริ่มหาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับ เนื้อทองฝาบาทลุงโตก็ขอเป็นพันเก้าหมดนะครับ ให้ชมสี่องค์นะครับ ยันสวนเก้าเก้าทองฝาบาทสวยๆเลยนะครับองค์นี้จมูก สวยกิบเลยนะครับพันเก้านะครับเพื่อนๆ องค์ที่สองเจริญพรล่างนะครับก็ขอเป็นพันเก้าเช่นกันนะครับ เลี่ยมเก็บผิวไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ค่าเลี่ยมก็ร้อยห้าสิบนะครับ เลี่ยมร้านทั่วไปองค์นี้ก็เลขสวยนะครับ ต่อโค้ดเก้าแปดโค้ดปะวโลนะครับ แล้วก็ตอกเลข run number นะครับ เจริญพรล่างเนื้อทองฝาบาทสวยๆนะครับพันเก้าองค์ที่สอง องค์ที่สามเหรียญลายเซ็นหรือเฮงเฮงรวยรวยสองนะครับรุ่นนี้ก็สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับตอกโค้ดเฮงเฮงรวยรวยนะครับ ตอกโค้ดปะวโลเฮงเฮงรวยรวยนะครับ เหมือนเหรียญมั่งมีสีสุขนะครับเพื่อนๆแต่นี้เป็นรุ่นที่สอง เนื้อทองฝาบาทนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์รุ่นนี้จำนวนสร้าง ตัวเลข run number ไม่ตอกนะครับเหรียญเฮงเฮงรวยๆนะครับจะไม่ได้ตอกเลข run number องค์นี้ก็พันเก้านะครับเพื่อนๆองค์สุดท้ายเป็นเหรียญเจริญพรบนเนื้อทองฝาบาทที่หาไม่เจอแล้วนะครับตอนนี้ เจริญพรบนเนื้อทองฝาบาท เลี่ยมเงินนะครับองค์นี้เลี่ยมเงินลายสวยๆเลยนะครับ หมายเลขเจ็ดร้อยนะครับเพื่อนๆเป็นพระ ของลุงโตเองนะครับ ที่เก็บไว้นานมากนะครับ แต่ท่านใดอยากเช่าบูชาก็ทักมานะครับ ขอเป็น ห้าพัน ถ้วนๆเลยนะครับเลี่ยมเงินด้วยนะครับ เป็นมรดกทรัพย์สินที่ล้ำค่ามากเลยนะครับที่จะเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ ในอนาคตจริงๆ สิบยี่สิบ ปีอาจจะแลกรถแลกบ้านได้นะครับเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่แผ้ว ห้าพัน บาทนะครับถ้าใครอยากเก็บเช่าบูชา ถ้าไม่มีใครเก็บก็ลุงโตก็ เก็บไว้เป็นพระประจำตัวนะครับองค์นี้หมายเลขเจ็ดศูนย์ศูนย์เลขสวยมากเลยนะครับ วันนี้ลุงโตให้ชมพระเท่านี้นะครับท่านใดจะสอบถามเช่าบูชาแอดไลน์มาเลยนะครับไม่โกงใครแน่นอนนะครับอยู่กับพระเครื่องมา เกือบสามสิบปีแล้วนะครับลุงโตอายุห้าสิบสองปีนี้ห้าสิบสามนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ